มาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออวยพร วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้เป็นทรงเสมา สร้างปีพ.ศ. 2527 ทางกรรมการวัดให้จัดสร้างมีทั้งหมด 3 เนื้อนะครับ ไม่มีเนื้อทองคำ สร้างแค่เนื้อทองแดง เนื้อนวโลหะ และก็เนื้อเงิน จำนวนการสร้างเนื้อทองแดงรมดำสร้างจำนวน 19,000 เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้างอยู่ 1,500 เหรียญ แล้วก็เหรียญเนื้อเงินสร้างแค่ 500 เหรียญนะครับ การสร้างในสมัยนั้นท่านก็ไม่มีทุนมากมายอะไร ท่านก็เลยให้โรงงานขนาดเล็กนะครับ เป็นผู้จัดทำให้ ย้ำนะครับ การส่งมอบเหรียญนี้จะไม่ได้ส่งมอบครั้งเดียว รอบแรกทางโรงงานส่งมอบให้หลวงพ่อจะเป็นเนื้อทองแดง 5,000 เหรียญก่อน เพื่อให้หลวงพ่อตรวจดู ชุดแรกพอหลวงพ่อตรวจดูนะครับ บางเหรียญมีผด บางเหรียญไม่มี ก็ได้ใจความว่าเกิดจากคุณภาพของเหล็กที่ทำแม่พิมพ์คุณภาพไม่ดี หลวงพ่อก็เลยให้ทำเนื้อนวโลหะมาส่งก่อนรอบที่2 เท่ากับว่ารอบ2นะครับ จะได้เนื้อนวะ 500 เหรียญกับเนื้อทองแดงอีก 5,000 เหรียญมาส่งให้หลวงพ่อนะครับ ผ่านไปประมาณ 10 วัน เนื้อนวะก็มีผดที่เหรียญเหมือนเดิม ครับ นี่ครับผุดเนื้อนวะกับเนื้อเงินจะมีผุดทุกเหรียญนะครับ เป็นผุดทุกเหรียญนะครับ เนื้อนวะโลหะกับเนื้อเงินก็คือผิวมีผุดขึ้นมานะครับ ส่วนเนื้อทองแดงจะเป็นปั๊มแรกๆมีผุดบ้าง ไม่มีผุดบ้างนะครับ บางเหรียญก็ไม่มีผุด บางเหรียญก็มีผุดนะครับ เนื้อทองแดง นะครับ มาพูดกันต่อ ก็พอดีลูกศิษย์ของท่านนะครับผมเป็นนายตำรวจใหญ่มาช่วยท่านสร้างเหรียญนะครับ ให้ทำเนื้อเงินเพิ่ม 500 เหรียญกับเนื้อนวะเพิ่มอีก 1,000 เหรียญ คือนายตำรวจท่านนั้นจะออกทุนให้ ดังนั้นชุดสุดท้ายที่ส่งมาที่วัดก็จะมีเนื้อเงิน 500 เหรียญ เนื้อนวะ 1,000 เหรียญ และก็ทองแดงอีก 9,000 เหรียญนะครับ ก็สรุปว่าเนื้อทองแดงสร้าง 19,000 เหรียญ เนื้อนวะโลหะสร้าง 1,500 เหรียญ และก็เนื้อเงินสร้าง 500 เหรียญนะครับ ไม่มีเนื้อทองคำ พอท่านสร้างเสร็จนะครับ เหรียญของท่านก็ยังไม่ได้ออกมาให้บูชาหรือนำมาจำหน่ายในวัด ท่านบอกว่ารอโอกาสที่เหมาะสมก่อน แต่เหรียญของท่านนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ เพราะท่านได้นำเอาเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ๆหลายพิธีมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า 10 กว่างานขึ้นนะครับ ยุคนั้นก็ปีพ.ศ. 2527 ขึ้นมา ก็มีแต่เกจิดังๆที่ไปพุทธาภิเษกหลายๆที่ ท่านก็เอาไปเข้าร่วมพุทธาภิเษกปลุกเสกมาด้วย เหรียญของท่านนะครับ สร้างครั้งเดียวไม่มีเสริมแน่นอนครับ หลวงพ่ออวยพรท่านได้พูดไว้ มาดูการต่อโค้ดกันบ้างนะครับ โค้ดที่เป็นพอพานนี่นะครับ พอพานเกิดจากช่วงนั้นนะครับ ปี 2533 หลวงพ่อแช่มได้หาเงินสร้างตึกโรงพยาบาลนครปฐม หลวงพ่ออวยพรก็เลยรับอาสาหาทุนช่วยด้วยนะครับ ก็คือช่วยสร้างโรงพยาบาลนครปฐมช่วยหลวงพ่อแช่ม ส่วนโค้ดพอพานนะครับ โค้ดพอพานตัวนี้ได้เอาโค้ดจากเหรียญหลังคาระเบิดมาตอกที่เหรียญนะครับ ตอกที่เหรียญนะครับ ก็สรุปได้ว่าเหรียญเสมาหลวงพ่ออวยพรรุ่นแรกนี้นะครับ จะมีการตอกอยู่ เป็นการตอกพอพานนะครับ ตอกตัวนะและก็ตอกตัวนอหนู มีทั้งหมดตอกตัวพอพาน ตัวนะและก็ตัวนอหนู และก็บางเหรียญไม่ตอกก็มีนะครับ แต่เหรียญตอกตัวนะและตัวนอหนูนี้มีไม่เยอะก็คือหายาก มาพูดถึงประสบการณ์กันบ้างนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนี้ก็คือผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกเยอะแยะหลายพิธีมาแล้ว แล้วก็ท่านก็ปลุกเสกเดี่ยวมาเรื่อยๆในกุฏของท่านนะครับพุทธคุณที่เจอประสบการณ์ที่เจอก็จะมีตั้งแต่เมตตา ค้าขายนะครับ โชคลาภมีเรื่อยๆ แล้วก็แคล้วคลาดหรือแม้กระทั่งเรื่องปืนนะครับ ยิงไม่โดน ยิงระยะเผาขนไม่โดนนะครับ นี่คือเหรียญหลักของนครปฐม เหรียญหลักต่อจากอาจารย์ของท่านก็คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ก็มาท่านนะครับ หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม ครับ เหรียญนี้พิเศษก็คือเนื้อเงินนะครับ สร้างแค่ 500 เหรียญต่อโค้ดพอพานนะครับ มีรอยจานหลวงพ่ออวยพร ด้านหลังมาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็มีรอยจานหลวงพ่ออวยพร มีเส้นเกศาหลวงพ่ออวยพร และก็จีวรหลวงพ่ออวยพร ตอนนี้เหรียญรุ่นแรกของท่านเนื้อเงินมีปลอมแล้วนะครับ ดูกันให้ดีนะครับ ภาพต้องคมชัด เหรียญคมชัดนะครับ หน้าตาท่านต้องคมชัด เพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกท่านได้ศึกษา เหรียญของท่านนะครับ ถ้าท่านชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ